เอาละพี่ซิดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม GTA V เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะก็รู้สึกว่าตอนนี้เรายังเข้ามาอย่างผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันพูดเลยดีเกี่ยวกับประเทศไทยก็ไม่รู้นะเพราะว่าเวลาเราเข้าเซิร์ฟมามันขึ้นมาบวก3ไทยเลยนะไม่รู้ป่ะ
โอ้
ใช่
คือเซิร์ฟเขาแจ้งหมดเลยนะแล้วตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีอยู่สัก200เกือบ300คนนะมันเยอะมากๆเลยแล้วทุกคนก็พูดภาษาเวียดนามกันหมดแต่ว่าวันนี้กูไปเรียนมาแล้วไอพี่กูไปเรียนมาว่า
อะไรวะ
xin chào อ่ะ xin chào แปลว่าสวัสดีเว้ย
โอ
โอ้
้
แล้วก็ tôi đến từ Thái Lan แปลว่าฉันมาจากประเทศไทยเพราะฉะนั้น xin chào tôi đến từ Thái Lan พวกมึงต้องจำไม่ขึ้นใจนะโอเคไหม
โอเค
โอเค
ลองพูดดิ xin chào tôi đến từ Thái Lan
สินเจ้าเป็น
สินเฉาตัวเดนตื้อไต่ล้าน
ตื้อใจรัน
ได้แล้วแล้วแค่นี้เราก็เป็นคนเวียดนามละเราปฏิบัติดีกับเขา
โอ้ เอ้ยพี่ดูดิเขาพิมพ์บวก3ทีเฮด9ชั่วโมง what the fuck คืออะไรเข้าเฮด
ไม่รู้ เล่นได้9ชั่วโมงเหรอแล้วก็จะโดนแบนเหรอถ้าเราพิมพ์ว่า Hello I'm from Thailand I love เวียดนามกูว่าเขาอาจจะแบบว่าโอ้ให้เล่นสักพักประมาณว่ามีวีซ่าเข้ามาเที่ยวตรงประเทศหรือบอกว่าประมาณนั้นไหมว่าไอพี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูลองวิ่งไปจะถึงน้ำพุแล้ว
รถคันนี้มีล้อด้วย
ตอนนี้กูมีปัญหา skin ไม่โหลดกูล่องหน
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันก็โหลดเองอะ
โอเคพวกมึงอยู่ตรงไหนพวกมึงรออยู่ไหน
โอ้
เนี่ยกูจะรออยู่ตรงน้ำพุกะลาดไอ้ safe zone เก่าเราอะพี่
น้ำพูไหนโอ้นั่นไง
ไอพี่เนี่ยโอ้นี่ป่ะโอ้ ตัวเด็ดตื้อไต่ละ
โอ้ โอ้ตัวเดนตื้อ
ตัวเด็ดไอเบี้ยเก็บ
ตัวเดนตื้อตายล้าน
ไปเก็บมึงไปรถใครมา
ไม่มีคนอยู่ผมก็โวยมา
เชี่ยมันฆ่าเราแน่ไม่ขี่เลย
เฮ้ยเห็นแต่ตัวเบเกตไม่เห็นตัวใครเลย
เป็นตัวกูเลยเหรอ
เออเห็นแต่ชื่อแล้วก็ตัวเบเกตเนี่ย
กูว่าอินเทอร์เน็ตมึงสารเลวแล้วล่ะ
แกเขาขี่รถอยู่ โอ้
เด็ดกาก
พี่ เฮ้ยอย่าต่อยกัน
อย่า ตาย
มึงอย่าลืมพวกเราไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้ชุบกันไม่ได้ด้วย
อาโลอาโล
ได้ยินชื่อได้ยินแล้ว
กูลงเทสเฉย
อาโล
เฮ้ยเราไปทักทายเจ้าบ้านก่อนไปตามมา
โอ้ยรถโผล่แล้วรถโผล่แล้ว
ไอพี่มึงเห็นกูมาด้านหลังอ่ะ
ไม่
เห็นกูเห็นมึง
ไอพี่มึงอย่าเล่นเกียร์เยอะนะเดี๋ยวเขาแบนเรา
กูไม่เกรียน
เราไปทักทายคนแถวๆนี้กันดูก่อนดีกว่าไป เหมือนเรามาเมืองฝรั่งอะพี่เราก็ต้องแบบเจอฝรั่งใช่ไหม
โอ
เราก็ต้องคุย้ทักทาย
มีคนเต้นอยู่มีคนฟ้อน <laughs> มีคนฟ้อนลำอยู่
เฮ้ย อาคาเชีย
โอ้ยมันเปิดเพลง
จริง
หนีก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่ชอบ
เขาเชื่ออาคาเชียด้วย
โอ้อาคาเซียนเทพเจ้าล่าหาเอ้า
เอาพี่ไปชนเขาทำไม
ไอพี่
ไม่กูไม่เห็นมันจริงๆ
โอ้เขาขยับแล้วไม่อยู่แล้ว
มันมาแล้วมันชี้มาแล้ว มันชนบอกว่าชนกูทำไม ไอเบ้มันชักปืนไอเบ้มันชักปืนแล้ว
เอาตัวตื้อตายล้าน สินเจ้าตัวเดตื้อตายล้านฮัลโหล
ตายแน่พี่
Sorry for my friend ตัวเด่นตื้อไทยแลนด์
กูเห็นแต่ปืนมันลอยอยู่
ไอ้เหี้ยมึงไปชนมันเกือบยิงหัวมันแล้วโคตรโง่อะไรเหี้ยนี่
กูเห็นมันควักเอเคออกมาโคตรเหี้ย
เห็นไหมตัวเด่นตื้อไทยแลนด์เชื่อได้ผลไหมครับมันยิงมึงแล้วไอ้พี่
โอ้คนนี้เขามาจากอเมริกา
ใช่เหรอ
อากาเซียเนี่ยใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
มันบอก I'm from อเมริกาโอ้มาคุยกับมันนี่ คนนี้ไม่ใช่คนเวียดนามนะ
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้มีเพลงไม่เอาไม่ชอบ
เพลง
ไม่ชอบเพลง
เฮ้ยเขาบอกเขาให้เราซ้อน
Hello anh em.
Xin chào.
Sao có quả quân đình thế?
Sorry ตัวเด็ดตื้อไทยแลนด์
Thái Lan.
ไทยแลนด์ไทยแลนด์สวัสดีครับสวัสดีครับ
กา
โอ้
I love Vietnam I love Vietnam
Thuận ông ơi, ông đi đâu?
เฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนเป็นคนเวียดนามอ่ะกู
โอ้ยโดนชนตาย
ไอ้แม่แก
รถที่ไหนมาชนไปก็ไม่รู้ เอว
ทำไมดีอ่ะ
โอ้ยเวลา spawn 4 ถึง 4 5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงเลยอ่ะ
เวลา spawn 5 ชั่วโมงถ้าไม่มีหมอ
Please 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 help help my friend please.
Mua xe không bạn ơi?
Help help my friend please my friend.
Xe không?
This is my friend. Help help.
Help him.
Can you help my friend please?
เออเขาต่อย
Sorry sorry tôi đến từ Thái Lan.
ไม่ใช่
Hello.
มันน่ากลัวจังเลยว่ะ
Can you speak English? Can you speak English?
Ai nói tiếng Anh vậy? Ai nói tiếng Anh vậy?
I don't
No.
speak English.
I'm from Thailand Thailand tôi đến từ Thailand.
Thái Lan à?
Thái Lan, yeah.
Nói chuyện nè. Thái Lan
Thailand.
Cái lọ đây.
ควักมีดออกมาว่ะ
เฮ้ยมันจะแทงไทยแลนด์อ่ะ
Mua xe này bán rẻ này bạn ơi. ควักมีดเต็มเลย
เฮ้ยเรากลายเป็นคนดังไปแล้ว
คนเขาปั๊มหัวใจผมอยู่โอ้
โอ้โอ้ไปเกณฑ์ฟื้นแล้วเหรอ
โอ้ฟื้นแล้ว
โอ้ thank you thank you thank you very much.
Thank you thank you.
โอ้
Thank you very much. เฮ้ยเราเหมือนเป็นคนดังเลยอ่ะเราก็ต่างประเทศอ่ะ
เขาจะอยู่ใน
Ai vừa bảo bán, ai vừa bảo bán.
ไอ้มันเหมือนเรารู้ภาษามันมากเลยอ่ะ
ทุกคนมาหาเราหมด
ใช่ทุกคนมาหาเราหมดเลยเราเป็นคนดังแล้วตัวเด่นตื้อไทยแลนด์
Ai mua xe này nhở?
จักรยาน
I don't understand sorry.
Mẹ bạn đợi tôi đấm vào mồm.
ไอ้มันบอก
กระซิบอะไรวะ
ไอ้มันแปลว่าอะไรมันจะฆ่าเราไหมวะพูดภาษาไทยได้ไหมภาษาไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับรู้จักแค่เรามาสวัสดีครับเฮ้ย
แค่คำทักทาย
เราไม่ต้องอะไรเราบอกว่าตัวเด่นตื้อไทยแลนด์สวัสดีครับอย่างเดียวเขาก็น่าจะเป็นมิตรกับเราแล้วมั้งจริงๆคนเวียดนามเป็นมิตรแต่กูจะตายหาแล้วเนี่ย
แต่ว่าทุกคนมาหาเราหมดเลยแต่เราเขารู้ว่าเป็นไทย
เมื่อกี้กูตกใจ
Hi hi hi.
Where you new player?
Yeah, we are new player.
อ๋อ
But where you from?
มันกูไม่เห็นมันวะ
Thailand Thailand Thailand
<laughs> Telephone
เฮ้ยจักปืนเลยอ่ะ
พยาบาลชักปืนเหรอ
หรือว่าไทยแลนด์ขึ้นชื่อในเรื่องที่ไม่ดี
โอ้โน
หรือพวกเราขึ้นชื่อในเรื่องที่ไม่ดีเราจะโดนแบนมันพูดอะไรนะ
หรือว่าเซิร์ฟ นี้
What you doing here?
มันทำอะไรที่นี่
I don't know funny.
Funny, <laughs> not funny in here, bro.
Yeah.
What the heck?
ที่นี่ไม่มีความสนุก
Alright, have fun, yeah.
เออแล้วมันก็บอก have fun เหรอโอ้
มันบอกไม่มีความสนุกที่นี่ กูสนุกมากเลยตอนนี้ไอโอเคเราไปหารถกันก่อนดีไหม
ซื้อรถไหม
ข้างล่างอะข้างล่างอะข้างล่างมีโรงซื้อรถอยู่
ข้างล่างมีโรงซื้อรถเหรอข้างล่างอ๋อนี่ร้านขายปืน
ใกล้ๆ ใกล้ๆร้านขายปืนเลย
งั้นเราวิ่งไปเลยแล้วกัน
ข้ามถนนระวังเหมือนโดนในโดนเหมือนผม
เราวิ่งดีๆดีใจเย็นค่อยๆไป
เฮ้ยจักรยาน
เฮ้ย พอจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของไข่ของมัน ไอพี่จักรยานสีแดงกู
ให้พี่ออกจากถนนให้ไวที่สุดด้วย
พี่อย่าไปปั่นกลางถนนดิตายนะมันนี่ยิ่งกว่าครูบอลอีกนะมึง
กูมีประสบการณ์
ไม่คือมึงมีประสบการณ์ก็จริงแต่พอมึงตายมึงจะพูดกับหมอภาษาเวียดนามเป็นเหรอ เวลาเขาเช็คบิลก็พูดอะไรมาแล้วมึงไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอเค
เขาจับมึงนะเรามันเป็นพวกขี้หมาเลย
ซื้อปืนซื้อปืน
ซื้อปืนยิงคนเลยแม่งยิงคนเลย
ซื้อปืน
ยิงคนเลยไป ไหนแหละ
ต้องเลเวล12ถึงซื้อปืนได้
โอ้ my god
แย่ละ
my god
งั้นเราไปซื้อจักรยานก่อนไป
โอเค
เราต้องมีพาหนะ
ต้องเวล5แน่ๆเลย
ได้พาหนะแล้ว
โอ้มีคนซื้อรถกันอยู่ด้วย
โอ้ร้านปืนเป็น safe zone ด้วยเจ๋ง
โอ้มีคนซื้อรถกันอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ซื้อรถ
เราสามารถขโมยรถได้ไหม
โอ้เลเวล3เลเวล3 ไม่
โอ้เลเวล3ไม่
ตอนเลเวล3ถึงซื้อได้เหรอ
ขโมยไหมขโมยเนี่ยรถหมอ เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมา
นะ
เฮ้ยมีคนพยายามขโมยด้วย
ไอ้พี่ ไอ้เหี้ยขี้ขโมยไม่มีใครต้อนรับขี้ขโมยพี่
มันขโมยไม่ได้ด้วยมันเดินทะลุไปเลยอ่ะ ระบบ
ไอพี่แต่เจตนาก็จะขโมยอยู่ดีพี่ เฮ้ยพี่มีจักรยานตรงนี้พี่คันนึงเห็นป่ะ
เออ
นี่มาจักรยานนี้ได้3คนแล้วเนี่ยจักรยานฟรีมาเร็ว
โอเคจักรยาน
เยี่ยมเลย
เร็วๆมาจักรยานฟรีตรงกูเร็ว
แล้วเลยคันหนึ่งสีเขียวของพี่เพีย
อ้าวมันเอาไปแล้ว
เฮ้ยรถไม่มีล้อกูเห็นรถไม่มีล้อ
จักรยานเยอะมากเลยให้เขาขอแบ่งจักรยานแล้วได้ไหมเมื่อกี้กูเห็นรถลอยฟ้าด้วยเกมเซิร์ฟที่มันมีรถลอยฟ้าด้วย
เฮ้ยจักรยานกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เออเอามาพี่เอา
รถมันทับอยู่รถมันทับอยู่เฮ้ยกูได้รถไฟฟ้ามาทุกคน
ไหน
รถไม่มีล้อ
นั่งได้กี่คน
ไม่ใช่ไม่มีล้อมันแค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาไปเกต
เดี๋ยวผมจักรยานเอง
โอเคไปเกตไปไอพี่ลงมาพี่
โอเคโอเค
มาลงมาโอ้
เฮ้ยระวังเจ้าของมานะ
รีบขึ้นมาดิ
อ๋อล้อโผล่แล้วเมื่อกี้กูเห็นรถไม่มีล้อ
โตเด่นตื้อไต่ลั่นไปแล้วขโมยรถเลยไอ้ใครโดนล็อกวะ
เฮ้ยไปชิวขนาดนั้นเลย
ไปนาทีเริ่มดิ โตเด่นตื้อ ไต่ลั่น ได้จั่วคนตายสักครั้งไม่เป็นจริง
ๆกูไล่ถีบไปเลยนะโอเคไหม
กูถีบได้ไหมดูดิ เด็กเพิ่งเกิด
เลย
มันเด็กเพิ่งเกิด
Cho nổ xe được không ê? Ê
นี่ ตายเลย
ê.
เจ้าถิ่นมาเจ้าถิ่น
ไอ้เหี้ยกูจะสำลักน้ำลายใส่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เด็กเพิ่งเกิดเลย
ไปคุยกับมันหน่อยบูมไปคุยกับมันหน่อยเอ
ตัวเดนตืออเมริกา
Cứu người, cứu người đây.
ตัวเดนตืออเมริกา sorry sorry I'm so sorry can you speak English
Mẹ, Tiếng Việt đây.
Can you speak English สวัสดีครับ
Thương.
<laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลย พูดไม่รู้เรื่องเลย Sir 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 follow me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 
Đi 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 đi.
Can get oh thank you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  very much โอเคเขาขึ้นมาโอเคด้วย
โอ
ตำเสียลัง
้
ตำเสียลังตำเสียลัง
Bộ thường đây.
แปลว่าอะไรว่ามีตำเสียลังอะ
Ê, bộ thường với
<laughs> ไม่ฟัน นะ
hai người
มันไม่จะพูดว่ายิบปัญหาแม่ไอ้เหี้ย นี่
Bộ chúng tôi, giờ hai người phải bộ chúng tôi bằng chiếc xe.
I don't understand don't understand ไม่เข้าใจ
Lên đây, lên đây, lên, lên đây.
น่ะไนน่ะไนไอ้เหี้ยนี่เอาจะไปเด็กเปรตมึงเอาไป
เฮ้ยทำไมพวกเรา
ยัดแม่ แม่มึงเอาไปเด็กเหี้ยดิไอ้เปรตมึงขึ้นมาฆ่าแม่งเลยสัตว์ดิ
ข้ามมาดิ
กูเด่นตื้อกูไต่ล้านไอ้สัตว์กูเด่นตื้อไต่ล้านนี่ไง
Hai người tông tôi kìa.
ที่มันมีที่มัน
Rồi. Xí đâu rồi?
Shut the fuck up you fucking cunt
Xí đâu rồi?
หนีละหนีการจับกุมไอเด่นตื้อไต่ลั่นกลายเป็นคนมีข้าวหัวพี่มีคนล่าเรา
มันล่าด้วยมันล่าด้วยหนี
เด่นตื้อไต่ลั่นเด่นตื้อไต่ลั่น
ออกนอกเมืองพวกออกนอกเมือง
ได้เลยอ้าวตาย
โอ้